สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวัน รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ดึงดูด สิ่งดีๆ พลังงานดีๆ เข้ามาในตัวเรานะคะ ในทุกๆวันทุกๆครั้งเลย เพราะมันจะเป็น สิ่งที่ เป็นตัวเชื่อมโยงนะคะ กับพลังงานที่เหมือนกับเราเข้ามา สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ใน เติมเต็มของเราในทุกๆวัน เติมพลังของเราในทุกๆวัน เพราะว่า เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าคิดลบนะคะ มันจะ ทำลายความรู้สึก และก็ สิ่งที่เป็นพลังงานดีๆในตัวเรานะคะ พอเราก็จะไปโฟกัสกับสิ่งลบๆ สิ่งดีๆนั้น เมื่อไหร่ที่เราอยู่กับตัวเอง เคารพตัวเอง รักตัวเองนะคะ ดูแลตัวเอง นั่นแหละคุณจะดึงดูด ความรัก ดึงดูดเรื่องราว ดึงดูดคนที่ประสบความสำเร็จ ดึงดูดคนที่มีความสุขเข้ามานะคะ พลังงานดีๆเข้ามา ทำให้เราเจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่มีความสุขนะคะ เพลิดเพลิน มีคุณค่าในตัวตนของตัวเองในทุกๆวันนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็น ห้วงเวลาพิเศษจากรักแท้ของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ ห้วงเวลา พิเศษแห่งรักแท้ของคุณนะคะ ใครที่ ต้องการ support ช่องนะคะ ก็คลิกลิงก์สมัครสมาชิกนะคะ แล้วก็มีร่วมพูดคุยกันในไลฟ์สดด้วยนะคะ จับพลังงานไพ่ให้ และก็ pick a card ส่วนตัวก็เปิดรับอยู่นะคะ add ไลน์ทักแชทได้เลยนะคะ ก็ ปรึกษาปัญหาหัวใจ ไม่สบายใจ อึดอัด นะคะ รู้สึกเศร้า รู้สึกนึกอะไรไม่ออก ต้องทำยังไงในชีวิตนะคะ หรือจะต้องการค้นหาตัวตนของตัวเอง นะคะ ก็ ปรึกษาได้เลยนะคะ แอดไลน์ทักแชทได้เลย เดี๋ยวถ้าปิดรับก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เรามาดู ห้วงเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ Oracle Card หลายสำรับนะคะ มาดูแผนที่ก่อนนะคะ Oracle ค่ะ แผนที่นะคะ ห้วงเวลา พิเศษจากรักแท้ของคุณค่ะ เรามาดูซิ ห้วงเวลาพิเศษจากรักแท้ของคุณ ขอสองใบ ออกมาสามใบเลยนะคะ โอเค Spirit of Praise นะคะ จิตวิญญาณ ความรู้สึกของแรงดึงดูดนะคะ แล้วก็สิ่งที่ไม่รู้นะคะ ในความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างนะคะ สามใบนี้แสดงถึงพลังงานภายในจิตวิญญาณแล้วก็จิตใจของคุณนะคะ คุณกำลังที่จะตัดสินใจได้เดินหน้าต่อไป แม้หนทางมันจะมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลย แต่เรามีแสงสว่างในตัวตนของเราเอง มีความรู้สึกมีจิตวิญญาณที่สามารถบ่งบอกอะไรได้ เมื่อไหร่ที่เรา connect กับธรรมชาติ connect กับสิ่งที่ที่มีความสุข energy พลังงานที่ออกมาจากจิตของเราเอง เราจะรู้สึกบางสิ่งบางอย่างว่าเราจะเดินไปทางไหน แม้ว่ามันจะรู้สึกว่าเราจะไม่รู้เลยว่าเราจะไปทางไหนก็ตาม บางครั้งนะคะ เราจะต้องใช้สิ่งที่สมมติว่าเราเราไม่รู้ว่าเราจะจะทำยังไงในชีวิตนะคะ เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะไปสถานที่หนึ่งทำให้เราจิตใจเราสงบแล้วก็นิ่ง ไม่ว่าสถานที่นั้นจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ มันจะทำให้คุณได้ตื่นรู้ได้คิดอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ออกนะคะ จะมีแสงข้างในนะคะ ความคิดแล้วก็ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างบอกให้คุณรู้นั่นเองนะคะ ชีวิตคือการท้าทายมากๆเลยนะคะ เป็นอะไรที่ challenge เพราะฉะนั้นการที่จะทำอะไรเราเราไม่รู้หรอกว่าเป้าหมายมันจะมันจะไปถึงมันจะไปประสบความสำเร็จวันไหนและจุดๆไหน และหนทางมันจะคดเคี้ยวแค่ไหนก็ตามนะคะ จิตวิญญาณกำลังจะบอกคุณให้ balance ความรู้สึกแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อย่างลงตัวนะคะ ตัวตัวตนของคุณเองอาจจะเป็นคนที่มี sense มีความสัมผัส เป็นคนที่สัมผัสอะไรได้ดี หยินกับหยางอะไรที่มันลงตัว คุณสามารถที่จะจัดการและทำอะไรได้ด้วยตัวเองนะคะ ในความรู้สึกลึกๆที่คุณต้องการ แม้ว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบที่เราไม่สามารถที่จะคาดเดาหรือว่าอะไรได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่กับตัวเอง แล้วก็เมื่อไหร่ที่เราวุ่นวาย วาวุ่นหัวใจนะคะ อยู่กับตัวเองนิ่งๆ เหมือนกับหยุดความรู้สึกแล้วก็จิตวิญญาณของเราอยู่ในห้วงเวลาของเรา เราจะรู้สึกแล้วก็รับรู้บางสิ่งบางอย่างได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไกด์แดนข้อความ ความรู้สึกของ การได้รับชัยชนะนะคะ success การประสบความสำเร็จนะคะ ด้วยตัวตัวของคุณเองนะคะ แม้ว่าจะ แม้ว่ามันจะรู้สึกว่าผ่านไปได้ยากลำบากเหลือเกินนะคะ แต่สุดท้ายมันจะผ่านไปนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีพรสวรรค์ เป็นคนที่ลึกลับน่าค้นหา เป็นคนที่ มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายในชีวิตที่ผ่านมานะคะ อย่า อ่า เป็นคนที่คิดมาก คิดเยอะในบางครั้ง เพราะฉะนั้นความอดทน ความหนักแน่น ความตั้งใจ นะคะ แล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมา แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เซนส์สัมผัสอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในตัวตนของคุณนะคะ จะผลักดันทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ success เลย แล้วก็ด้วยตัวของตัวเองด้วยนะคะ ด้วยลำแข้งของตัวเองด้วย อึดอัดอะไรปัญหาอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวมันจะคลี่คลายไปได้ ขอให้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับช่วงเวจังหวะแล้วก็วันเวลา และสติของเราสมาธิของเรานะคะ จิตวิญญาณการตื่นรู้ความรู้สึกที่ต้องอดทนหนักแน่นกับสิ่งสิ่งนั้น แล้วก็ปล่อยวางไว้นะคะ ความทุกข์คือปล่อยวางนะคะ ความสุขคือการใช้พลังงานความสุขขับเคลื่อน ความทุกข์ปล่อยวางไว้ เพราะเราต้องใช้ความสุขดำเนินชีวิตนะคะ เพื่อที่จะขจัด ปัญหาแล้วก็แก้ไขนะคะ สิ่งที่มันเป็น ปัญหาในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทารอตค่ะ เพราะฉะนั้นห้วงเวลาของรักแท้ของคุณนะคะ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่า ปลดปล่อยพลังงานเก่าๆออกไป มีจิตวิญญาณที่ตื่นรู้รักเคารพตัวเอง คุณจะเห็นสิ่งที่คุณต้องการ เห็นในสิ่งที่คุณจะจะทำนะคะ แล้วก็เดินต่อไปแม้ว่า เราจะเจอรักแท้เมื่อไหร่นะ เราจะเจอคนที่ใช่เมื่อไหร่นะนะคะ มันจะมีทางที่คดเคี้ยวใช่ไหมคะ ดังรูป แต่มันจะรู้สึกว่าถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารักตัวเองเราเคารพตัวเองเรารู้สึกว่าปล่อยให้มันโฟลว์ไปกับธรรมชาตินะคะ ปล่อยใจปล่อยความรู้สึกให้มันโฟลว์อนุญาตให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติจังหวะชีวิต คุณจะรู้สึกว่ามันไม่ต้องไม่ต้องโฟกัสอะไรเลย ไม่ต้องบังคับอะไรเลย รู้สึกชิลแล้วก็สบายอะไรก็ได้ เพราะเรารักตัวเอง เราเคารพตัวเอง เรามีเกียรติให้ตัวเองมากๆ จากทางที่คดๆนะคะ จากคิดว่าเอ๊ะมันจะเจอได้ยังไงนะคะ รู้สึกท้อ รู้สึกแย่จังเลย แต่เมื่อไหร่ปล่อยวางปุ๊บ คุณจะรู้สึกว่า มันไม่มีอะไรนี่นะคะ มันรู้สึกว่ามันโล่ง หนทางมันก็จะรู้สึกว่าตรง เจอก็เจอ เจอเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ถ้ายังไม่เจอเราก็สามารถที่จะมีความสุขกับตัวเองได้ อยู่กับตัวเองได้นะคะ โอเค ห้วงเวลาพิเศษจากรักแท้ของคุณค่ะ เขาคนนั้นรอคุณอยู่ ในจังหวะชีวิต ในช่วงระหว่าง อายุคุณที่ อาจจะ มากหน่อยนะคะ อาจจะ สามสิบ ปีขึ้นไปหรือ สามสิบห้า ขึ้นไปประมาณนี้ก็ได้นะคะ ถ้าได้เจอกัน The Star คุณจะพบดวงดาวดวงใหม่ ของชีวิตของคุณนะคะ ตัวตนของเขานะคะ เป็นคนที่ มีความเป็นหยินกับหยางกับคุณ เป็นคนที่มีความคล้ายคลึงกันเหมือนกัน เขามีความเป็นผู้นำดูเท่นะคะ คนคนนี้มีความเท่แต่งตัวทันสมัย อาจจะชอบใส่ยีน มีเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ รวดเร็วนะคะ ดั่งลมพายุเลยทีเดียวนะคะ บทจะทำก็คือลุยทำ บทจะนิ่งก็คือนิ่ง เพราะมีเหตุผลมากๆ มีตรรกะเป็นเหตุผลเหนืออารมณ์ของตัวเอง ข่มอารมณ์ของตัวเองได้ดีนะคะ เป็นคนที่ดุ ดูเข้ม ดูจริงจัง ดูเท่ ดูหล่อ บุคลิกภาพดีมากๆ friendly ดูดี มีเสน่ห์ ดูอบอุ่น รูปร่างดีนะคะ ชอบ ชอบดูแลตัวเอง คือดูแลตัวเองเป็นนะคะ ตัดคือตัดจบคือจบ คนคนนี้ค่ะ มีความชัดเจนในตัวตนของตัวเอง แล้วก็อาจจะดูไม่ค่อยโรแมนติก นะคะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่มีตรรกะเป็นเหตุผลมากๆ จะจีบคุณ จะคบหาคุณ และต้องคิดและประมวลผลละนะคะ ว่าไปกันได้ไหม ไป ไปกันได้ดีหรือเปล่านะคะ มีความแตกต่างกันในเรื่องของ เอ่อ ความคิดด้วยเยอะมากๆนะคะ แต่ด้วยอารมณ์ของ ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่มีความใจร้อน มีความ รู้สึกมากกว่านะคะ ถึงแต่ยังไงมันก็จะ มีอะไรที่ลงตัวสามารถที่จะพูดคุยกันได้ เพราะเขาคนนี้มีเหตุ มีเหตุผล พูดคุยกันได้ ปรับความเข้าใจกันได้ ประนีประนอมกันได้ เพราะคนนี้เขาเข้าใจนะคะ คือเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีเหตุผลนะคะ The Star ดาวดวงใหม่ของคุณนะคะ ห้วงเวลาแห่งพิเศษจากรักแท้ คุณจะพบเจอกับใครที่เขามี เป็นคนที่ popular และมีเสน่ห์มากๆนะคะ ดูดี มีเสน่ห์ เซ็กซี่ หล่อเท่นะคะ คือเป็นคนที่ popular มีเสน่ห์ มี เป็นคนที่มีสังคมที่เพื่อนฝูงรัก หรือมีหน้ามีตาในสังคมนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วเป็นคนที่มีความชัดเจน ระหว่างครั้งแรกที่คุณได้พบเจอกับเขา คุณอาจจะรู้สึกว่า มัน มัน มันต้อง มันรู้สึกต้องไขว่คว้าเหลือเกินนะคะ ด้วยความที่ คิดมากนะคะ คุณจะรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขา The Magician ตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าคุณกำลังดึงนะคะ เอาพลังงานดึงดูดของ จิตวิญญาณหรือใต้จิตวิญญาณของคุณเอง เชื่อมโยงกับใครบางคนอยู่นะคะ ณ ตอนนี้เห็นไหมคะว่าคุณกับเขามีอะไรที่คล้ายกัน เป็นราชินีดาบแล้วก็ราชาดาบนะคะ The Magician คุณกับเขาเป็นคนที่มีความฉลาดด้วยกันทั้งคู่นะคะ หรือเขาอาจจะฉลาดกว่าด้วยนะคะ ฉลาด ฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณที่ดี รู้ว่าความสัมพันธ์จะต้องทำอะไร ต้องใช้ยังไง จะนิ่งยังไง เข้าหาคุณยังไง ด้วยความมีเหตุผล ด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนที่อารมณ์ มีอารมณ์ มีความรู้สึกนะคะ ผู้หญิงก็เป็นธรรมดา คุณสองคนมีไลฟ์สไตล์เหมือนกันนะคะ อาจจะชอบใส่ยีนเหมือนกัน แต่งตัวเหมือนกัน แต่งตัวคล้ายๆกันดีไซน์ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างไปในทิศทางเดียวกันเลยนะคะ คือเป็นคนที่มีอิสระทั้งคู่ มีความเป็นผู้นำทั้งคู่ ชอบ ชอบเป็นคนที่ดูแลตัวเองเป็นทั้งคู่ สวยเซ็กซี่ดูดี มีเสน่ห์ มีอะไรที่คล้ายกันและเหมือนกันมาก อาจจะอายุแตกต่างกันมากๆก็ได้ ถ้าเขาอายุมากกว่าคุณมากๆเลยนะ สิบกว่าปีอะไรอย่างงี้ เขาก็ดูอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัยนะคะ แล้วก็แต่ตัวตนของคุณจะเป็นคนที่แบบ มีความใจร้อน มีความที่สามารถที่จะดูเป็นคนมีอารมณ์ของความอารมณ์ร้อนนะคะ ใจร้อนนะคะ หรือว่าจะชอบควบคุม หรือว่าจะชอบอะไรก็ตาม แต่สุดท้ายเขาจะมีความนิ่งกว่า มีความเป็นผู้ใหญ่กว่า ด้วยความที่ว่าเขามีตรรกะนะคะ ส่วนผู้หญิงจะมีความอารมณ์นะ ห้าเหรียญ การรอคอย การเดินทางมาพบเจอกันนะคะ ความรู้สึกของพลังงานคุณจะได้พบเจอกับใครที่เขาเป็นคนที่น่ารักมากๆ หกดาบจะเจออุปสรรคของทางไกล เจออุปสรรคของความห่างกันนะคะ การทิ้งระยะห่างนิ่งๆกันออกไปอยู่ตรงนี้ The Hangman เป็นการนิ่งแล้วก็รอคอยมากๆเลยนะคะ พลังงานนี้เนาะ เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการห่างกันออกไป นิ่งกันออกไปนะคะ สุดท้ายแล้วสองคนสองคนแค่หยุด หยุดนิ่งทิ้งระยะเวลาไว้นะคะ เพราะมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องจัดการในชีวิต บางสิ่งบางอย่างที่ต้องต้องทำให้ประสบความสำเร็จก่อน หน้าที่การงานการเงิน ปัญหาความยุ่งยากนะคะ อะไรที่มันปัจจัยในรอบนอกที่นอกเหนือกับความรัก เพราะฉะนั้นมันจะมีส่วนพลังงานของการห่างกัน การยุ่งกัน ยุ่งมากๆด้วยเรื่องของ เอ่อ ชีวิตนะคะ หน้าที่การงานการเงินอะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นการรอคอยกันเกิดขึ้นนะคะ เป็นพลังงานของการรอคอย ความคิดถึงที่อยู่ตรงนี้นะคะเขาเป็นคนที่ฉลาดมีความสามารถ แล้วเขาเป็นคนที่มีการวางแผนเนาะ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างถ้ารู้สึกว่ามันยัง มันยังไม่ใช่ มันนิ่ง มันช้า ปล่อยไปก่อนนะคะ เพราะว่ารักแท้ โซเมท เจอกันแล้วพัฒนาเป็นรักแท้นะคะ คุณจะเจอความรู้สึกของการกลับมาได้จีบนะคะ จีบแบบ จีบแบบโรแมนติก จีบแบบที่เขาแบบจีบอย่างมีเหตุผลนะคะ <laughs> นะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขามีเหตุผลเนาะ ตัว ตัวตนของคุณก็มีเหตุผลเหมือนกัน เพราะรู้สึกว่าคุณกับเขาต่างคนต่างนิ่งเหลือเกินนะคะ แต่สุดท้ายแล้ว การทิ้งระยะห่าง เป็นการได้ตกผลึกความคิดความรู้สึกของตัวเอง จัดการภาระหน้าที่ต่างๆมากมายให้ให้เรียบร้อย เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าโล่งมีความสุขแล้วนะคะ หรือว่าอะไรที่มันพร้อมแล้ว เขาจะกลับมานะคะ คุณกับเขาจะได้กลับมาพบเจอกัน คุณกับเขาจะได้กลับมาเปิดใจซึ่งกันและกัน judgment นะคะ เปิดใจ <coughs> ขออภัยค่ะ เปิดใจว่าปัญหาที่เจอมาคืออะไรนะคะ เล่า เล่า เอ่อสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่เป็นไปที่หายไปเพราะอะไร เล่าหมดเลย เปิดใจทุกสิ่งทุกอย่าง ข่าวทุกสิ่งทุกอย่างที่ ที่ ที่ฉันเงียบหายไปนะคะ สิ่งที่คุณยังไม่รู้คุณจะได้รับรู้นะคะ การเปิดใจ การเดินหน้าตกลงในเรื่องของความสัมพันธ์ ว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อนะคะ การติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ เขาจะกลับมาพูดคุยติดต่อสื่อสาร แล้วก็เคลียร์ปัญหาเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ พลังงานของการที่คุณอาจจะเจอแล้วหรือว่ายังไม่เจอนะ ถ้าได้เจอแล้วยังไงก็ต้องมีเรื่องของการนิ่งการห่างกันออกไปค่ะ มีปัญหากันออกไปนะคะ การคุยกันอย่างมีเหตุผล แล้วก็คุยอย่างเป็นผู้ใหญ่นะคะ Hermit นะคะ เพราะฉะนั้นการรอคอยคุณจะได้กลับมานะคะ พูดคุยกันแล้วก็เปิดใจกันนะคะ มั่นคง เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ คนคนนี้คุณกับเขาลึกๆนะคะ ในความรู้สึกมีอะไรที่คล้ายคลึงกัน รู้สึกว่ามีอะไรที่เป็นหยินกับหยางนะคะ อย่างที่แผนที่ออกมาบอก มันจะเป็นความรู้สึกของคนสองคนที่รอคอยซึ่งกันและกันแต่มั่นคง อัศวินเหรียญมั่นคงและพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อในระยะยาวนะคะ เพราะคนสองคนมีใจให้กัน คนสองคนมีความรู้สึกผูกพันซึ่งกันและกันเป็นห้วงเวลาแห่งรักแท้ แม้มีความกังวลนะคะ แม้มีความกังวล มีความคิดมากอย่างไรนะคะ ว้าว ไพ่สวยงามมากๆนะคะ คือ The Tower นะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรที่มันจะเกิดอะไรกระทันหันเกิดขึ้น นิ่งเงียบไปกระทันหันหรือว่าอะไรก็ตามแต่ขอให้เชื่อไว้ว่าสิ่งสิ่งนั้นรอคอยการกลับมานะคะ ที่จะมาที่จะมาพูดคุยกับคุณเคลียร์ปัญหาสะสางกับคุณนะคะ และ The Tower กับเก้าดาบ ความคิดมาก ความนอนไม่หลับ ความเป็นกังวลนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะ มีคนคิดถึงแล้วรอคอยคุณอยู่นะตรงนี้นะคะ เด็กถือไม้เท้าการรอคอยการพัฒนาความสัมพันธ์ การขยับสถานะความสัมพันธ์ การได้รับชัยชนะในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ หกไม้เท้าออกมาสองใบ แปดดาบ แปดไม้เท้าค่ะ การพุ่งชนนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของราวของของรักแท้ การได้คุยได้เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ การได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นการแต่งงาน การขยับสถานะความสัมพันธ์ การได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ การกลับมาพูดคุยแล้วพัฒนาไปทางที่ดีนะคะ มีความสุขสมหวังเกิดขึ้น หรือ ถ้าได้คุยได้เคลียร์แล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อย่างที่คุณต้องการ นะคะ คือ judgment การกลับมาเริ่มต้น judgment พูดคุยเปิดใจกันอย่างมีเหตุผล และไปต่อได้หรือไม่ได้นะคะ พลังงานนั้นกำลังจะบอกว่าสิ่งสุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณตัดสินใจกับอดีตที่ผ่านมานะคะ มันจะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ คุณรู้แก่ใจอยู่แล้วว่าอะไรมันมันจะไปต่อได้หรือไม่ได้ ว่าคนสองคนจะเป็นยังไงหลังที่ที่คุยกันนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะตัดสินใจได้ดีนะคะ หลังที่จะหลังที่คุยกัน เพราะฉะนั้นอาจจะรับเมสเสจข้อความจากใครบางคนอย่างกระทันหันไม่ให้ตั้งตัวกับสิ่งที่คุณรอคอย หรือการได้เริ่มต้นรับชัยชนะนะคะ หรือว่าการได้เดทอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับใครบางคนอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่นะคะ นี่คือห้วงเวลานะคะ แห่งรักแท้ ห้วงเวลาพิเศษแห่งรักแท้ของคุณนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ราศีนะคะ Moonology Oracle Card อยากจะสื่อถึงราศีอะไรใน Random นะคะ กับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทารอตออกมาแล้วเป็นได้ทุกธาตุเลยนะคะ ว้าว ออกมาแล้วนะคะทุกคนก็จะเป็น Scorpion นะคะ พิจิกนะคะ สิ่งที่คุณต้องการ นะคะ คุณจะเห็นความเป็นจริงในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เปิดใจที่จะเปลี่ยนแปลง นะคะ แล้วก็ คุณมีคุณมีค่ามากๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากสไปเอ่อ inspiration ของเรา แรงบันดาลใจของเรานะคะ สิ่งที่คุณ คุณรู้สึกนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกำลังที่ได้รอคอยอยู่นี้ห้วงเวลาแห่งรักแท้ คุณจะได้เจอ soulmate ของคุณ พัฒนาเป็นรักแท้ รักแท้ต้องมีอุปสรรคอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อุปสรรคความห่างไกล อุปสรรคความไม่เข้าใจกัน ปัญหารอบตัวต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณได้ ธาตุ ธาตุได้ทุกธาตุดินน้ำลมไฟนะคะ ได้เป็นพิจิก นะคะ ธาตุน้ำ แล้วก็ได้เป็น กลุ่มธาตุลมนะคะ ธาตุดินนะคะ พฤษภ แล้วก็ กันนะคะ ดินนะคะ ราศีกันพฤษภ นะคะ พิจิก สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดู Oracle Card ค่ะ ราศีกุมก็ออกมาด้วยนะคะ ธาตุลมนะคะ กุมพิจิก พฤษภ แล้วก็กันค่ะ Financial and Career นะคะ เห็นไหมคะ อย่างที่บอกว่า บางสิ่งบางอย่างที่นิ่งที่ห่างกันไป ปัญหารอบตัวก็คือหน้าที่การงานแล้วก็การเงินที่เราจะต้องจัดการและดูแลนะคะ เพราะว่าสำคัญมากๆในชีวิตของเรา Deception และสิ่งที่นิ่งต่างๆนั้นทำให้เราได้พิสูจน์ ให้รู้ว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่หรือไม่ใช่นะคะ เขาจริงใจกับเราหรือเปล่านะคะ มันจะมีสัญญาณเตือนให้คุณรู้นะคะ ว่านี่คือห้วงเวลาแห่งรักแท้ของคุณหรือไม่นะคะไพ่อยากจะบอกคุณ free yourself it's time to take back control of your life นะคะ กลับมาโฟกัสกับตัวเองนะคะ อย่างที่บอกค่ะ อย่างที่พูดตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ พลังงานกำลังจะสื่อถึงคุณ This could be the one you already met the you already met นะคะ the romantic partner you seek นะคะ คุณเจอแล้วกับ partner ของคุณ ถ้าคุณยังไม่เจอคุณจะได้เจอ และถ้าคุณเจอ partner ของคุณแล้วมีการห่างไป การแยกไป ขอให้เชื่อไว้ว่ารักแท้ก็คือรักแท้ คนที่ใช่คือคนที่ใช่ engagement นะคะ Your love life กำลังที่จะ step ต่อไปของเลเวลของการมั่นหมายนะคะ การกลับมาครั้งนี้อย่างที่บอกค่ะ บางท่านอาจจะได้รับชัยชนะในเรื่องความสัมพันธ์ คือได้ขยับสถานะความสัมพันธ์กับคนคนนี้ บางท่านอาจจะได้ตัดสินใจ move on แล้วไปต่อกับคนใหม่คนที่ดีกว่าที่จะกำลังจะเข้ามา Let's go of control issues ค่ะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามจังหวะและห้วงเวลานะคะของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆกำลังรอคอยคุณอยู่ ห้วงเวลาพิเศษจากรักแท้ของคุณนะคะ พลังงานไพ่ทั้งหมดตั้งแต่เริ่มพูดขึ้นมาเป็นพลังงานของจิตวิญญาณและความรู้สึกการรักตัวเองเคารพตัวเองดูแลตัวเอง เพราะว่าคุณมีคุณมีค่าในตัวตนตัวตนของตัวเองทุกๆคนนะคะ แล้วก็รักแท้เรารักตัวเองก่อน เมื่อเราเติมเต็มตัวเองแล้ว เราปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามตามธรรมชาติ คุณจะเจอรักแท้นะคะ ที่เข้ามา support และดูแลคุณจริงๆนะคะ แม้ว่าจะเจอแล้วแต่ห่างแต่นิ่งกันไปมีปัญหา แต่คุณสองคนจะรู้สึกมั่นใจหนักแน่นที่จะรอคอยซึ่งกันและกันนะคะ ก็ถ้ารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งเหตุการณ์ เหตุการณ์การกระทำคำพูดเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ มันจะทำให้เราได้รู้ว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่ ยิ่งเวลานานขึ้นนะคะ เราก็จะยิ่งรู้สึกและสัมผัสได้ว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่นะคะ ตัวตนของเขาเป็นยังไงนะคะ ตัวตนของเขาเป็นยังไง เรื่องราวที่เราได้เดทกันมา ได้เป็นแฟนกันมา หรือว่าสานความสัมพันธ์กันมา มันเป็นยังไงนะคะ การกระทำคำพูดเขาเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นต้องดูหลายๆอย่างประกอบกันไปด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนเจอรักแท้และมีความสุขสมหวังนะคะ เร็วๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ กับห้วงเวลานะคะ พิเศษจากรักแท้ของคุณค่ะนะคะ รักแท้มีอุปสรรค ยังไงก็ต้องมีอุปสรรค การเจอพบเจอแล้วก็คือพัฒนาเป็นรักแท้ step ต่อไปก็คือการมั่นหมายนะคะ การเรียนรู้คู่รักนะคะ เป็นรักแท้มั่นหมายแต่งงาน ทุกอย่าง step by step นะคะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ